สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะครับจะมา test เครื่องนะครับก่อนจะส่งลูกค้าที่จังหวัดอุบลนะครับอันนี้เครื่องจะออกจากร้านนะครับผม test เครื่องให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าลูกค้าจะเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับนะฮะเป็นโอนจ่ายนะครับผม test ให้ทุกตัวนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับการสกัดนะครับ เดี๋ยวจะสกัดให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ามาดูใกล้ๆนะครับชั้น crema สวยๆกันเลยนะครับ test เครื่องก่อนจะส่งลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับผม test ก่อนจะส่งลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเห็นไหมครับ crema สีสวยกันเลยนะครับ อ่านะครับนี่ครับนะฮะ สวยๆกันเลยนะครับสกัดดีนะครับรุ่นนี้นะครับนะฮะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแก้วต่อวันได้สบายๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวดู body นะครับทั้งตัวนะครับนะสวยนะครับอ่า ลวดลายนะครับนะฮะตัวเครื่องนะครับตัวนี้สามารถจุน้ำได้ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะนะครับอ่านะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับนะฮะทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยนะครับ